อยากเล่นลำโพง 3 ทางบนรถแต่ไม่อยากหล่อเสาไม่อยาก modify ตัวเสาสามารถทำได้ไหมคลิปนี้ผมพาไปชมครับ สวัสดีครับผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับคลิปนี้นะครับจะพามาดูการอัปเกรดคุณภาพเสียง โดยการทำลำโพง 3 ทาง โดยคอนเซปต์ว่าเราจะไม่หล่อเสา A ไม่ตัดไม่ทำอะไรกับรถเลยนะครับ คืออย่างนี้คันนี้จริงๆ แล้วเป็นลูกค้าที่ติด system เราเต็มระบบไปแล้วก็คือเป็นใช้วิทยุเดิมนะครับเข้ากับแอมป์ตัว Helix V8 8 Channel นะครับเล่นคอนเซปต์ตัว USB Audio Hi-Res นะครับลำโพงเดิมหน้าเนี่ยเป็นลำโพง 2 ทางนะครับปกติทำ Active แล้วนะ ก็คือเข้าแหลมเดิมเข้าเบ้าเดิมบูฟเฟอร์เดิมหมดมี sub ด้านหลังเป็นตู้ 10 นิ้ว เรียกว่าจบไปแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยการที่แบบพออยากจะ advance ขึ้น อยากจะให้เสียงร้องมันลอยเด่นมากยิ่งขึ้น เพราะว่าลำโพงแบบ สองทางเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเสียงร้องย่านต่ำนะครับจะอยู่ทางด้านล่างนะครับและเสียงร้องโดยรวมอ่ะมันก็อยู่ในบริเวณด้านล่างนะครับทีนี้ลูกค้าอยากได้ลำโพง 3 ทาง เพื่อให้เสียงร้องนะครับอยู่บนแดชบอร์ดเนี่ยบนนี้เลย เพราะนั้นเวลาเสียงร้องลอยเด่นเข้ามาเนี่ยมันจะมีความชัดเจนน่าฟังมากขึ้น แต่โจทย์ลูกค้าคือ ผมไม่อยากจะต้องหล่อเสาชิ้นนี้ นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราทำตรงนี้คือต้องยอมรับว่าเราต้องเอาชิ้นนี้มาตัดโชะชะโชะชะโป๊ะนะครับเอาเสียงแหลมเสียงกลางใส่แล้วแต่ว่าจะเป็นสูตรไหนสูตรงานแข่งก็เป็นแนวดิ่งให้เป็นระนาบเดียวบางทีเป็นแนวเรียง แล้วแต่ความต้องการแต่ว่ามันก็ต้องเสียชิ้นนี้ ทีนี้โจทย์ลูกค้ามาใหม่ว่าผมทำได้ไหมโดยที่ อ่ะผมไม่เน้นขนาดว่าต้องจริงจัง แต่ขอให้มันแบบทำงานง่ายสวย และมีเสียงกลางอยู่บนแดชบอร์ดผมโดยที่ไม่ต้องตัดอะไรรถได้ไหม โจทย์นี้มาถึงปุ๊บจึงเกิดสิ่งนี้ครับนี่ นะครับนี่คือการที่เราทำตัวเบ้าเสียงกลางขึ้นมาใหม่นะครับติดตั้งลงบนรถแบบนี้เลยครับซึ่งอนาคตสามารถถอดออกได้ไม่ได้เจาะนะแค่แปะด้วยเพราะลูกค้าไม่ให้เจาะไม่ให้ยึดฉะนั้นมันคือการแปะอยู่อนาคตก็สามารถถอดได้ ถึงแม้มันต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้แข็งแรง นะครับในแง่เหมือนงานแข่งขันหรือ3ทางที่อยู่บนนี้เพราะมันจะนิ่งกว่า แต่แบบนี้มันคือทำให้เราได้3ทางบนรถแบบง่ายๆ และรถก็ไม่เสียพื้นที่นะครับ ตัวนี้ดีไซน์ขึ้นมาเป็นแบบเป็นทรงกระบอก แล้วก็มีการหุ้มหนังสวยงาม เพราะเป็นโจทย์ลูกค้าอยากให้มันดูmatch กับตัว texture ของบนรถที่มีริมตัวเบาะสีแดงเอาคอนเซ็ปต์นี้เลย แล้วมีไฟด้วยครับก็คือไฟเนี่ยเราสามารถทำสวิตช์เปิดปิดนะเนี่ยปึ๊บปึ๊บลองปิดนะ ปิด ปึ๊บ เปิดนะครับก็คือจริงๆแล้วเป็นลูกเล่นครับ เพราะว่ารถ Civic คันนี้ไฟข้างทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสีแดง ก็เลยทำเป็นกิมมิคขึ้นมาให้ลูกค้าก็คือเป็นการเพิ่มลำโพงเสียงกลาง ซึ่งเป็นซีรีส์ที่เข้าเซตกับลำโพงเดิมลูกค้าลูกค้าเดิมเนี่ยใช้เป็นตัวซีรีส์บนของตัว Hertz 2ทาง ก็เลยซื้อเสียงกลางมาใส่และทำระบบ Active ใหม่ทีนี้มันก็สามารถที่จะ adjust นะครับทุกอย่างให้มันสามารถ เกิดเวทีเสียงใหม่ เสียงร้องที่ลอยเด่นทางด้านหน้า ทีนี้การฟังเพลงก็จะไพเราะมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกว่าคอนเซปต์นี้ถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยก็มาหาที่เรานะ สามารถทำได้แล้วก็อันนี้คือเดี๋ยวเท้าความหน่อยก็คือเล่นเป็นคอนเซปต์ Hi-Res คือเราเล่น Wireless CarPlay ก็จริงนะ แต่เรากำหนดให้เสียงออกทาง USB audio เพราะนั้นเป็นการเล่นแบบ Hi-Res 100% นี่คือเทคนิคที่การเล่น Hi-Res แบบ 100% จริงๆ ตรงเข้าแอมไปเลยไม่ได้ผ่านสิ่งนี้ แต่เรายังสามารถ control จากเขาได้อย่างนี้ ดูนะ volume ไม่มีผลเลย ไม่มีผล เพราะ volume อยู่นี่
I waited
อยู่ที่นี่นะครับ เรียกว่าตรงนี้เลย 100%
I don't know why I didn't come.
นะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้ทำการบันทึกเสียงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราทำ time alignment คนร้องฟังเนี่ยอยู่ตรงนี้ตำแหน่งเวทีตรงนี้ แต่เวลาฟังผ่านไมค์ผมอาจจะเวทีไม่ได้นะครับตอนก็แนะนำมาฟังที่ร้านได้นะครับ เรามีตัวอย่างให้ลองฟังดู ก็นี่คือคอนเซปต์ของการที่จะอัปเกรดคุณภาพเสียงนะครับ ถ้าเกิดใครอยากทำ3ทางแต่ไม่อยากเจาะรถนะครับ อาจจะไม่ได้perfect เท่ากับการหล่อเสา แต่ผมว่าแบบนี้ solution เงี้ยใครหลายๆคนก็อยากได้ ถ้าอยากได้แบบนี้นะครับ ให้มาหาเราที่ Humming ครับ ร้านอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ครับ ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ 500 เมตร ไม่ว่าคอนเซปต์ของการสร้างคุณภาพเสียงรถของคุณเป็นแบบไหนที่เรามีหลากหลาย solution ที่ตอบโจทย์คุณแน่นอน สวัสดีครับ